ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ โอ้โหเพื่อนๆดูค่ะคะน้าแม่ก้อยดูโอ้ ทำไมติดดอกแล้วดอกก็ร่วงเกิดจากอะไรคะแม่ก้อยเกิดจากฝนตกเยอะค่ะ อากาศร้อนด้วยสลับกับฝนนะคะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้นะคะ ดอกร่วงไม่ใช่แต่ดอกร่วงนะผลก็ร่วงค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ฉีดพ่นไปที่ดอกฉีดพ่นไปที่ผลเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ราดรสสูตรนี้ค่ะที่ใช้พุ่มเลยค่ะ โอ้ ต้นนี้โอ้โหจากต้นซูมๆค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุดค่ะเทผงนี้หนึ่งช้อนพืชผักงามทั้งสวนนะคะเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกงอมดแมลงเยอะทำสูตรนี้เลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยจ้า
เป็นขี้เถ้าถ่านนะคะ เพื่อนๆไม่มีใช้เปลือกไข่แทนได้นะจ๊ะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทำมาจากน้ำซาวข้าวนะคะ
สำหรับ
แล้วก็ผสมกับเปลือกไข่นะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะเพื่อนๆขาแล้วก็กะปินะคะ เพื่อนๆก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สีแดงๆอย่างนี้เลยค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดี เร่งดอกเร่งผล แก้อาการโรครากเน่าโคนเน่า แก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่างนะคะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน
นะคะ
บี สูง น้ำยาล้างจานผงชูรสและก็เกลือค่ะกำจัดหอยทากได้ดีมากๆทุกคน ช่วงนี้หอยทากเยอะ กินต้นไม้ต้นกล้าของเพื่อนๆกันหมดเลย จนต้นไม้ไม่เหลือแล้ว ต้องเจอเกลือกันเลยค่ะ
นี่น้ำสะอาดนะคะหนึ่งหรือสองลิตรได้เลยจ้า
ค่ะ เปลือกไข่ค่ะ เราใส่ลงไปนะคะ เปลือกไข่หนึ่งช้อนชาพูนๆเลยนะคะ ขี้เถ้าถ่านค่ะในขี้เถ้าถ่านนะคะ มีสารซิลิก้าซิลิคอนมีโพแทสเซียม เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะ ใส่ลงไปนะคะสองช้อนนะคะ ขี้เถ้าถ่านค่ะ ปรับค่า พี เอช ในดินได้เป็นอย่างดี แก้อาการโรครากเน่าโคนเน่านะจ๊ะ ในขี้เถ้าถ่านนะคะ ถือว่ามีฤทธิ์เป็นน้ำด่างแบบธรรมชาติ
เครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงถึงสองเท่านะคะ
กระตุ้นการติดดอกออกผล เร่งการแตกใบแตกยอดนะคะ ติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงค่ะ เพื่อนหลายท่านถามมาเยอะนะ แม่ขาช่วงนี้ทำไมดอกร่วงหมดเลย เนื่องจากฝนตกแรงด้วยนะคะ แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ใส่เครื่องดื่มชูกำลังสองฝานะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะทำให้ขั้วเหนียวนะคะ ดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่าย สิ่งนี้ค่ะเกลือค่ะ เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดแก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่าง ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะมะละกอของใครใบเหลืองนะคะนำเกลือนะคะ ไปโรยนะคะ ที่รอบๆชายพุ่มนะคะ เพื่อนๆค่ะเกลือจะแก้อาการมะละกอใบเหลืองจุดด่างได้ดีมาก ใบหงิกงอนะคะ เกลือช่วยได้ค่ะมะพร้าวรสชาติไม่ดีเลยมะพร้าวรสชาติจืดมาก ต้องเติมเกลือเลยค่ะ ก็คือโรยรอบๆชายพุ่มชายกิ่งเขาเลยนะคะ เราใส่เกลือลงไปค่ะ หนึ่งช้อนชาพูนๆเลยนะแม่ขาหอยทากเยอะมากๆหอยทากเดินเต็มกระถางหนูเลยค่ะแม่ขามีตัวเดียวนี่กินผักจนหมดแปลงเลยเกลือเลยค่ะใส่เกลือลงไปนะคะหนึ่งช้อนชาพูนๆเลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะ ไล่มดไล่แมลงไปแล้วแต่ต้นยังโทรมอยู่ต้องทำให้เขากลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะผงชูรสเลยจ้ะใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนนะคะน้ำยาล้างจานค่ะกำจัดมดหนอนแมลงที่ดื้อๆได้ดีมากๆหนอนข้าวโพดเพลี้ยไฟลายแดงลายขาวนะคะพืชใบหงิกงอน้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปเลยนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักสามารถตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆเกษตรทุกท่านเลยค่ะรักมากๆเลยเพราะว่าเขาดีมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะทำใช้กันเลยทุกคน เราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปจ้าสองช้อนโต๊ะนะ เสร็จแล้วค่ะเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะแล้วใช้ได้ทันทีพริกดกเต็มต้นมะนาวไม่ติดดอกออกผลสักทีทำสูตรนี้เลยที่ใช้ค่ะเราก็เทใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งแก้วต่อน้ำนะคะสามลิตรห้าลิตรสิบลิตรได้หมดเลยนะคะเราก็มาใช้เลยเพื่อนๆก็ตักเลยค่ะ ตักลงไปเลยราดรดเลยค่ะแก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่างช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะทำสูตรนี้ไปราดรดค่ะหลังฝนตกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หรือต้นไหนโทรมๆนะเหลืองจุดด่างมากๆไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยทำสูตรนี้เลยสำหรับปุ๋ยแห้งอย่างง่ายๆจากขี้เถ้าถ่านค่ะวิธีใช้ทำยังไงคะเราก็ตักเลยค่ะหนึ่งหรือสองช้อนนะคะต่อหนึ่งกระถางเลยค่ะโอ้ดูบอนสีแม่ก้อยงามๆทุกคน เราก็ป้องกันหอยทากนะคะ หอยทากค่ะแม่เต็มกระถางเลยเราก็โรยลงไปเลยค่ะ หนึ่งหรือสองช้อนนะคะต่อกระถางได้เลยค่ะนี่โอ้โหขี้เถ้าถ่านนี่เร่งสีได้ด้วยนะคะโอ้โห บอนสี สีสวยใบใหญ่แข็งแรงแม่ก้อยขามะกรูดค่ะใบแหว่งหมดเลยเป็นอะไรคะเจอหนอนผีเสื้อค่ะเราก็โรย ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า โรยขี้เถ้าลงไปที่ใบอย่างนี้เลย กรณีแมลงเยอะนะคะโรยลงไปที่ใบเลยรุ่งเช้านะคะเพื่อนๆก็มาราดน้ำสะอาดตามนะช่วงนี้พืชของหนูใบเหลืองหมดเลยแก้ไขยังไงคะแม่ ขี้เถ้าถ่านเลยค่ะนี่ต้นกล้ามะเขือ เราก็โรยลงมาเลยจ้ะ โรยรอบๆเลยค่ะ ปรับค่า พี เอช ในดินได้เป็นอย่างดีนะคะ ทำให้ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปจ้าปลูกมะเขือไม่ได้กินเลยค่ะแม่ก้อยใบหดใบเล็กหมดเลยขี้เถ้าถ่านช่วยได้ค่ะมันก็โรยอย่างนี้เลยค่ะ เป็นไม่เยอะนะคะโรยขี้เถ้าถ่านไว้ที่ใบพืชอย่างนี้ประมาณห้านาทีหรือสิบห้านาทีเพื่อนๆก็มาราดน้ำสะอาดตามได้เลยนะรุ่งเช้าวันใหม่ค่ะแม่ก้อยก็มา ล้างน้ำขี้เถ้าค่ะลงดินเลยค่ะ ขี้เถ้าลงดินก็เป็นปุ๋ยทางดินอย่างง่ายๆเลยจ้าแล้วลดเลย ง่ายๆอย่างนี้เลยเพื่อนๆสังเกตได้เลยพืชนี่จะงามจากที่เหลืองๆนะจะกลับมางามสวยแข็งแรงอีกครั้งด้วยขี้เถ้าค่ะ ราดน้ำสะอาดตามเลยจ้า เพื่อนๆที่มีสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรนะคะก็ใส่ลงไปนะจ๊ะหนึ่งแก้วได้เลยนะ เสร็จแล้วฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นเลยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราป้องกันราน้ำค้างราสนิมพุทราสามรสไม่ก้อยแตกใบแตกยอดดีมากๆเดี๋ยวป้องกันยอดไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวแมลงมาแล้วก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ โอ้ส้มโอแตกยอดแตกใบใหม่แล้วค่ะฉีดสูตรนี้ค่ะป้องกันไว้เลยป้องกันมดแมลงโอ้โหระพากำลังงามๆเลยค่ะ แต่เริ่มใบเหลืองแล้วค่ะเห็นดอกไหมคะเพื่อนๆจ๋าเทคนิคนะ เด็ดดอกเด็ดดอกทิ้งค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยจ้า อยากให้พืชงามสวยติดดอกออกผลดีเปลือกไข่ค่ะ สัดส่วนนะคะต่อยี่สิบลิตรนะคะเราก็ใส่เปลือกไข่สองช้อนโต๊ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรจ้า อันดับต่อไปจ้าเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองช้อนโต๊ะค่ะเร่งเขียวเร่งดอกเร่งผลป้องกันเชื้อราตามด้วยสิ่งนี้ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะจ๊ะ สองฝา ต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ เราจะใช้นะคะทุก สองสาม วันหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งควรใช้เป็นประจำเลยจ้าตามด้วยผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะแบ่งครึ่งเลยจ้ะ ตามด้วยเกลือค่ะหนึ่งช้อนแบ่งครึ่งเลยนะคะ จานจ้ะ กำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ ลงไปเลยค่ะขี้เถ้าถ่านค่ะ ของดีที่พืชต้องการเลยค่ะ สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ ก็ไปราดรดหรือฉีดพ่นได้เลยค่ะก็มาราดรดหรือฉีดพ่นได้เลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มาราดรดเลยค่ะราดรดที่ชายพุ่มนะคะ กระตุ้นการติดดอกออกผลได้ดีป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่มาเยอะๆในหน้าฝนจ้ะโอ้แต่ไม่ก็เห็นมีมดนะคะฉีดพ่นเลยจ้ะ โอ้ผลค่ะผลใหญ่แล้วแป๊บเดียวโอ้ ติดทั้งดอกออกทั้งผลเพียบอย่างนี้เลยจ้า โอ้มะม่วงแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีจ้ะฉีดพ่นเลย แก้อาการนะคะพริกใบหงิกใบงอพริกใบหดนะคะหรือเจอเชื้อรานะคะเนี่ยเบื่ออย่างนี้เชื้อรานะคะจะเกิดจาก ราน้ำค้างราสนิมนะคะในช่วงเช้าๆค่ะโอ้เยอะจริงๆค่ะฉีดพ่นไล่แมลงนี่ไล่ยังไงคะแม่ก้อยคะควรไล่นะคะหรือฉีดพ่นนะคะทุกสองสามวันค่ะหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งค่ะอย่าขาดค่ะฉีดพ่นโอ้ยอดใหม่มาแล้วก็แสดงว่ารากเดินแล้วค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยดอกกระเพียบผลกระดกไม่ต้องรอนานทำใช้เลยค่ะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ สลับกับร้อนนะคะ ดินจะมีเชื้อรา ดินจะเป็นกรดนะคะ มะละกอหลายท่านจะมีอาการนี่ใบเหลืองอย่างนี้นะคะ เราก็ราดรดด้วยสูตรนี้เลยจ้า ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเร่งดอกเร่งผลในมะละกอได้ด้วยจ้าราดรดให้ชุ่มเลยจ้า เคล็ดลับจ้ามะละกอติดดอกออกผลดีเต็มต้นดอกไม่ร่วงนะคะ ลูกดกโอ้โหดกจนน่าทึ่งดกเหลือเชื่อกันอย่างนี้นะคะทุกคน
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ ต้นไม้ไม่งามไม่สวยทำสูตรนี้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ